นุ่นนพลักษณ์โพสต์ถึงอุงเอิงสไปร์ล่าสุด วอนเรื่องนี้จบลงด้วยดี ออกมาทักส่วนตัวขอโทษสไปร์และอุงเอิงแล้วสำหรับสาวคนดังนุ่มนพลักษณ์แต่ไม่วายเจอกระแสดราม่าเบาๆตีกลับอีกครั้ง หลังหลายคนบอกอยากให้ไปขอโทษสาวอุงเอิงด้วยตัวเอง ล่าสุดวันนี้สาวนุ่นได้โพสต์เพจ เฟซบุ๊ก ชี้แจงอีกครั้ง พร้อมขอโทษว่า โพสต์นี้อยากจะมาแสดงความขอโทษจากใจจริงๆถึงน้องอุงเอิงและสไปร์ที่มีการแชร์โพสต์ข่าวด้วยความเข้าใจผิด และขาดการไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนว่าความจริงเป็นแบบไหน ทางนุ่นรู้สึกผิดและไม่สบายใจมากที่ใช้พื้นที่สื่อส่วนตัว แชร์และคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าว นุ่นจึงอยากขอโทษทั้งทางอุงเอิง สไปร์และทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับโพสต์ดังกล่าว นุ่นขอใช้พื้นที่นี้ในการขอโทษน้องทั้งสองคนอีกครั้งนะคะ อยากให้เรื่องนี้จบลงด้วยดี และขอบคุณทุกคนที่ยังเข้าใจ และเชื่อมั่นในตัวนุ่น ทางนุ่นจะไตร่ตรองและพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนทุกครั้ง หลังจากนี้ค่ะ นอกจากนี้ได้นำข้อความข้างต้นมาแชร์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว และแท็กหาสาวอุงเอิงด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ